ยังไม่เห็นหน้าเลย
เข้ามาดวงตาตรงนี้มัน
สนับสนุนข่าวโดย Night Wish Group และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา 18:40 น.วันที่ 23 มิถุนายน พันตำรวจโทนิธิศ ทองดี รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองชลบุรี ได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิต ตรงข้ามตลาดทุ่งบางกระแบง ที่เป็นป่าหญ้ารกร้าง หมู่ 5 ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี จึงรีบรุดไปตรวจสอบ โดยเมื่อไปถึงพบเจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมชลบุรี ได้นำธูปมาจุดเพื่อลดกลิ่นเหม็น เนื่องจากคาดว่าศพเป็นชายไทย ไม่ทราบชื่อ อายุประมาณ 25-30 ปี อยู่ใต้ต้นมะขามเทศ สวมเสื้อสีดำ กางเกงขาสั้นสามส่วนสีดำ มือซ้ายใส่แหวน2วง ที่คอสวมสร้อยมีเบี้ยแก้ แขนซ้ายสักตัวหนังสือคำว่าปทุมคงคา คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า 4 วัน จากการตรวจค้นยังพบโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Oppo และมือยังกำสายไฟฟ้า อีกทั้งยังพบกระป๋องกาวสีส้ม แต่ไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้าย เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้นำศพส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลชลบุรี เพื่อรับทราบถึงสาเหตุที่แน่ชัด จากการสอบถามนายแก้วเรือนสิริ อายุ 42 ปี เล่าว่าได้กลิ่นเหม็นตั้งแต่เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน แต่ไม่คิดว่าจะมีคนมาตาย เนื่องจากบริเวณนี้เป็นป่ารก ไม่เคยมีใครเข้ามา คาดว่าน่าจะเป็นกลิ่นของซากสุนัขที่ถูกรถชนตาย แล้วชาวบ้านนำมาฝังไว้ จนมารู้อีกทีว่าเป็นกลิ่นศพคนตายดังกล่าว ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสอบสวนชาวบ้านบริเวณโดยรอบ ได้ความว่าก่อนหน้าประมาณ 2 วัน ได้เห็นผู้ตายมาบริเวณนี้ โดยมีคนเห็นแล้วเดินหนีไป จึงคาดว่าน่าจะเข้ามาพยายามปีนกำแพงเข้าไปลักทรัพย์ และได้ย้อนกลับมาเพื่อจะก่อเหตุ แต่ด้วยความไม่ทันเห็นสายไฟฟ้าที่ห้อยอยู่ จึงเข้าไปจับทำให้ไฟช็อตเสียชีวิต อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ทำการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติม และรอผลการชันสูตรจากทีมแพทย์อีกครั้งต่อไป
ได้กลิ่นแต่เมื่อวาน
แล้วไงพี่รู้จักคนตายไหม
ไม่รู้จักหรอก
คิดว่าเขาเข้ามาทำอะไร
ไม่รู้ว่าเข้ามาทำอะไรเพราะตรงนี้ไม่มีคนเข้า
อ๋อไม่ค่อยมีคนเข้ามานะ
ไม่มีไม่เข้ามีคือไม่มีเลย
อ๋อ
ตรงนี้ไม่มีคนเข้าเลย
พี่แล้วพี่รู้จักก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักหรอก
อ๋อ
เพราะตรงนี้ผมไม่เคยมายุ่งสิงแล้วไม่ตรงนี้ไม่มีคนเข้าหรอก
อ๋อ แต่คือได้กินหลายวันละ
ได้กลิ่นตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อ
ผมคิดว่าหมาตายเพราะหมาที่อู่มันโดนรถชนอยู่
อ๋อ
โดนรถชนอยู่แล้วก็เอามาฝังอยู่ข้างหลังอู่ไงแล้วมันอืดขึ้นมาเราคิดว่ากลิ่นหมา
ครับ อ๋อแต่จริงๆไม่ใช่เป็นกินศพ
ก็เพิ่งรู้วันนี้เนี่ย
อ๋อ
เห็นเข้ามาเนี่ย
อ๋อ